เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ตะขบยักษ์นะคะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะ ตะขบยักษ์ เขาบอกว่าตะขบฮอลแลนด์ แต่ว่าไอด้าก็ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือตะขบอะไรนะคะนี่ จริงๆอ่ะมันมีหลายลูกอยู่นะคะแต่ว่า ไอด้ากินไปหมดแล้ว <laughs> ก็เลยเหลือ2ลูกนี้น่าจะเหลือแค่2ลูกแล้วแหละ นี่ <laughs> กินไป ประมาณ 5-6 ลูกเพราะว่าปีนี้เพิ่งจะเป็นปีแรกนะคะเนี่ย เห็นไหม เพิ่งจะเป็นปีแรก ก็มี3ต้น นี่ต้นหนึ่งแต่อันเนี้ยไม่ยอมโตนะ เนี่ยไม่ยอมโต แบบก็คือแบบยังเล็กอยู่อ่ะ เนี่ยแต่ปีแรก2ปีแรกเขาเป็นลูกแบบ เป็นลูกดกเลยอ่ะ พอมาปีนี้ไม่มีลูกเฉย เราก็เลยเฮ้ยมีอีกหรือเปล่า เราก็เลยแบบว่ารอต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นลูกแบบ เมื่อประมาณต้นปีนะคะ เนี่ยแล้วไอด้าเอาอะไรนะปุ๋ยที่เป็นออร์แกนิกนะคะที่เราแบบเป็นพวกพืชที่เรากินอะเอามาใส่ ที่โคนต้นนะคะเนี่ย <coughs> ก็จะเห็นว่าจะมีไข่บ้างเปลือกไข่แล้วก็พวก เศษ อาหารนะคะก็จะเอามาใส่ตรงนี้ อันนี้ดอกไม้ไม่ได้ปลูกนะคะ <laughs> มันขึ้นเอง คือ ของน่าจะเป็นของคนข้างบ้านน่ะ แล้วเขาพอเขาปลูกอะแล้วเม็ดมันก็คงจะ แบบ กระเด็นมาเนาะ ปลิวมาตกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เลยมีเป็น1สวนนะคะ <laughs> นี่ แล้วก็ อันนี้ไอด้าก็ ยังคิดถึงเขาอยู่นะตาหวานนะคะก็เขาก็ไอด้าฝังไว้ตรงนี้ นี่นะคะอ่ะแล้วก็ ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมก็จะมี เปลือกไข่นะคะ แล้วก็แบบพวกเศษอาหารต่างๆนะคะพืชผักเนาะไอด้าก็จะเอาไว้ตรงโคนต้นแบบเนี้ยเพื่อที่เขาจะได้แบบว่า โตเร็วแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะต้น ตะขบยักษ์ อร่อยมากนะคะทุกคนแบบหวานมากเลยเนี่ย อันนี้คือหน้าบ้าน <laughs> ต้นอะไรนะกะเพรา แมงลักแล้วก็โหระพาเยอะนะคะที่บ้าน อันนี้ก็คือพ่อเด็ดทิ้งไปแล้ว ช่วงที่มันว่างๆนะคะ พ่อก็ ที่พื้นที่ว่างอะ พ่อเขาก็ เอาทิ้งไป เยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นใหม่ เข้ามาอีกแล้ว <laughs> แล้ว เนี่ยต้นอันเนี้ย ก็น่าจะเป็น ต้น แมงลักเนาะ แต่ว่าใบมันจะแบบเขียวกว่าคนอื่นเลยนะคะ ใบเขียวมาก นี่แล้วก็จะเป็นพวก กะเพรา อะไรต่างๆนะคะ นี่เลย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกองเชียร์ <laughs> นี่กองเชียร์ อ๋อเชียร์อีแม่อยู่เหรอ <laughs> ฮะเชียร์อีแม่อยู่เหรอลูก นี่ฟึบฟึบฟึบ ให้ดูดอกไม้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งบายบาย <laughs> ให้ดูดอกไม้ก่อนนี่ แล้วก็กำลังจะเป็นดอกอีกนี่ไงดอกกุหลาบ แล้วก็ ดอกมะลิ แจสมิน หอมมากนะคะนี่ ดอกอันนี้ก็หอมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ดอกพุธ อินอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้ นะคะ เนี่ยหอมมากเลยแบบ เนี่ยสวยด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอ้า